อยู่บ้าน versus อยู่หอ ข้อดีของการอยู่บ้านและการอยู่หอ มาดูกันค่ะว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน
JanYourDiary JanYourDiary.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการอยู่บ้านและอยู่หอค่ะ ไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาที่ไปเรียนที่มหาลัยเท่านั้นนะ แต่ว่าอาจจะเป็นวัยทำงานบางคนที่ต้องทำงานไกลบ้านใช่ไหม ก็เลยต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หอดีไหม หรือว่าจะอยู่บ้านของเราดีกว่ากัน วันนี้นะคะ ในฐานะที่เป็นทั้งเด็กหอแล้วก็เด็กอยู่บ้านมาแล้ว ก็เลยจะเอามา discuss ให้ฟังกันว่าข้อดีของการอยู่หอกับการอยู่บ้านเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะได้เป็นหนึ่งในทางเลือกของหลายๆคนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันจากข้อดีของการอยู่บ้านกันก่อนเลยค่ะ ข้อแรกเลยที่เรารู้สึกว่ามันมีความสำคัญมากๆสำหรับเรา นั่นก็คือเราจะได้รับสิ่งที่เรียกว่า comfort zone ของเรานั่นเอง คือถ้าเกิดเราไปอยู่หอเราอาจจะต้องไปหา mate ต้องไปมี mate เพิ่มเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นคนที่เราไม่รู้จักอาจจะเป็นการสุ่ม mate ขึ้นมาก็ได้ ซึ่งบางทีพูดยากนะ การอยู่กับคนรวมๆกันมันมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมันก็เลยจะมีความแบบต้องมาเกรงใจกัน ต้องมาแบบรู้สึกไม่สบายใจนู่นนั่นปัญหาล้านแปด แต่ถ้าเกิดเราอยู่บ้านของเราเองสิ่งที่ได้คือ comfort zone ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นบ้าน เราจะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ มันก็จะรู้สึกสบายใจมากกว่านั่นเอง ข้อ2นะคะ นั่นก็คือการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ การอยู่หอใช้เงินเยอะมากนะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆ แต่ว่าพออยู่บ้านปุ๊บ พ่อแม่จ่ายทุกอย่างเลยจ้ะ เราไม่ต้องจ่ายอะไรเลย อย่างไปอยู่หอก็คือต้องมีค่าหอ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าช้อปปิ้ง ซื้อของ ยิ่งพออยู่คนเดียว อยู่กับเพื่อน ไม่มีใครมาคอยห้าม มีแต่คนคอยยุยงส่งเสริมนี่ เงินมันไหลออกง่ายมาก เรียกได้ว่าถ้าไม่จัดการทำรายรับรายจ่าย ทำงบการเงินดีๆเงินสามารถเกินงบไหลออกไปหมดกระเป๋าได้ภายในพริบตาเลย ไม่เหมือนกับตอนอยู่บ้านเนาะ ที่พ่อแม่เราก็จะเป็นคน support ค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ข้อ3เลยก็คือการอยู่บ้านเนี่ยทำให้เราไม่เหงานั่นเอง ต่อให้เราจะมี mate หรือไม่ก็ตามแต่มันยังมีความเหงาอยู่ในใจจริงนะ แบบว่ามันไม่ได้อยู่ในที่ที่เราเคยอยู่ ไม่ได้อยู่ในที่ที่เราเคยชินอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนที่เลือกที่จะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เหงามาก ต่อให้เราอาจจะมีเพื่อนมาอยู่กับเราได้บ้าง แต่เพื่อนก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด มันก็จะมีความรู้สึกแบบ อยู่คนเดียว ไปไหนคนเดียว ทำอะไรคนเดียวเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านเราก็จะมีพ่อแม่ มีสัตว์เลี้ยง มีครอบครัว มีพี่น้องอะไรอย่างงี้ที่คอยแบบอยู่กับเราทำให้เราไม่เหงานั่นเอง ข้อ4เลยการอยู่บ้านเนี่ยทำให้เรามีทุกอย่างที่เราต้องการครบครันทุกอย่างเลย พอไปอยู่หอมันก็คือต้องเกิดการซื้อของเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บทุกอย่างที่เรามีไว้ในหอเราได้ใช่ไหม เพราะงั้นก็คือต้องซื้อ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 เต็มไปหมด แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านอะมองไปทางไหนก็เจอแต่ของที่เรามีอยู่แล้ว ที่เรารู้สึกว่าพอเราอยากได้อันนี้เราก็แค่เดินไปหยิบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะกลายเป็นที่ที่แบบว่ามีของที่ต้องการใช้ครบครันครบมือเลยทีเดียว และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับข้อดีของการอยู่บ้านเนี่ยนั่นก็คือการที่เราจะมีคนคอยดูแลทุกอย่างเลย ก็คือจะมีพ่อแม่ที่คอยดูแลเราขับรถไปรับไปส่ง หรือว่าทำความสะอาดบ้าน ดูแลเราเลี้ยงดูเราหาข้าวให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเองเหมือนกับที่เราต้องไปอยู่หอเนาะการอยู่หอนี่คือทุกอย่างต้องทำเองหมดเลยจริงๆนะ ทีนี้เรามาดูข้อดีของการอยู่หอกันบ้างค่ะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ข้อแรกที่สำคัญที่สุดที่เรายกให้เป็นแบบอันดับ1 top list ของข้อดีของการอยู่หอเลยก็คือการเดินทางที่สะดวกนั่นเองค่ะ หออ่ะเราก็ต้องเลือกหอที่มันอยู่ใกล้ๆมอเราใช่ไหมอย่างที่เราอยู่มอทอเราก็อยู่หอใน เรียกได้ว่าคลาสตอนเช้าอ่ะเริ่มตอน 8:30 นเราตื่น 8 โมงตรงยังเข้าเรียนทันเลยค่ะทุกคน แบบถ้าอยู่บ้านนี่ก็คงต้องลืมตาขึ้นมาตั้งแต่ 7 โมงเพื่อแบบรีบทำทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็นั่งรถฝ่าฟันรถติดไปถึงคลาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพออยู่หอปุ๊บตัดปัญหาตรงนี้ทิ้งได้เลย ตื่นสายได้เต็มที่ แถมบางทีเรียนอยู่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกปวดหัว รู้สึกไม่สบายใจก็กลับหอมานอนก่อนได้ คือทุกอย่างมันแบบชิลมากๆจริงๆ ข้อ 2 ก็คือการที่เราได้อยู่กับเพื่อนๆตลอดเวลานั่นเองค่ะตลอดเวลาในที่นี้ก็คือส่วนมากของชีวิตของเด็กหอก็คือใช้เวลาไปกับเพื่อนเนาะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่มีเพื่อนเป็นกลุ่ม หรือว่ามีเพื่อนที่สนิทกันมากๆอ่ะ อยู่หอน่าจะสนุกแน่นอน เพราะว่าได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาจริงๆ คือสามารถอยู่ด้วยกันได้เที่ยงคืนยันเที่ยงวันจะยันหว่างก็ไม่มีใครห้าม อยู่ด้วยกันไปเลยค่ะ จะทำอะไรก็คือทำได้เต็มที่ ใช้เวลากับเพื่อนได้เต็มที่ไปเลยข้อดีข้อที่ 3 ของการอยู่หอเนี่ยนั่นก็คือการได้ความเป็นส่วนตัว อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นคณะแพทย์อย่างเงี้ยที่เราต้องอ่านหนังสืออย่างหนักหน่วงแบบจะสอบ final แล้วจะสอบ midterm แล้วต้องอ่านหนังสือ บางทีอ่ะการอยู่บ้านอาจจะมีสิ่งรบกวนเราเยอะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะแต่ถ้าเกิดเราแบบไปเช่าหออยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะมีเวลาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นได้ความ privacy ได้ความเป็นส่วนตัวได้ความสงบที่จะทำให้เราใช้ในการทำสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำแบบส่วนตัวได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะนั่นก็คือการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครห้ามนะคะจะทำอะไรก็ได้จะไปเที่ยวกลับถึงหอสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็คือไม่มีใครว่าเรียกได้ว่าสามารถใช้ชีวิตตัวเองได้อย่างเต็มที่เลย สิ่งที่ recommend มากๆในการเป็นเด็กหอนะคะนั่นก็คือการกินค่ะทุกคน คือปกติถ้าเราอยู่บ้านอ่ะเราก็จะแบบมีพ่อแม่ทำกับข้าวให้กินซื้อข้าวมาให้กินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเราไปอยู่หอปุ๊บเราต้องทำเองทั้งหมด ซึ่งนี่แหละค่ะจะเป็นการเปิดประสบการณ์ชีวิต อันนี้ประสบการณ์เราเองนะ คือเหมือนตอนที่เราอยู่หอที่มทอ่ะของกินเยอะมาก แบบมทมีทั้งตลาดอินเตอร์โซนทั้งหน้ามอหลังมอแล้วโรงอาหารในมออีก พอเราอยู่หออยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็สามารถแวะเวียนไปซื้อแต่ละร้านไม่ซ้ำกันได้ในแต่ละวันเลย คือเหมือนกับได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆอย่างเต็มที่นั่นเอง นี่ก็คือข้อดีของการอยู่หอค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ข้อดีของการอยู่หอนั่นก็คือการได้ฝึกดูแลตัวเองจริงๆ เพราะว่าไม่มีใครมาคอยห้ามเราอีกแล้ว อย่างที่บอกไว้ข้อที่แล้วแล้ว อยู่หอต้องกวาดห้องเอง ต้องซักผ้าเอง ต้องเปลี่ยนผ้าปูเอง ล้างจานเอง ทำเองทุกอย่างเลยจริงๆ คือฝึกการเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตแล้วได้ดีมากๆ แต่ว่า มีคำว่าแต่ว่านะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเด็กหอเขาไม่ทำความสะอาดเองแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเรามีบริการแม่บ้านทำความสะอาดจาก BeNeat นั่นเองค่ะ BeNeat นะคะเป็นแอปพลิเคชันเรียกคุณแม่บ้านออนไลน์ ที่เปิดให้บริการมานานกว่า 6 ปีเลยค่ะ เราสามารถเรียกคุณแม่บ้านมาช่วยเราในการทำความสะอาดบ้านทำงานบ้านต่างๆ ที่เรารู้สึกแบบโอ๊ยเรียนหนังสือมาเหนื่อยแล้ว ไม่อยากทำงานบ้านแล้ว ไม่อยากทำความสะอาดหอ ไม่อยากล้างจาน ไม่อยากรีดผ้า เราสามารถเรียกคุณแม่บ้านมาช่วยได้ผ่านแอป BeNeat ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งคุณแม่บ้านทุกคนเนี่ยก็คือผ่านการอบรม ผ่านการตรวจประวัติมาอย่างเรียบร้อยเลย เรียกได้ว่าสบายใจได้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูค่ะว่าคุณแม่บ้านจะมาช่วยเราทำความสะอาดห้องของเราได้ดีเยี่ยมแค่ไหน ไปดูกันเลย และจากที่เราเรียกพี่แม่บ้านผ่านทางแอปพลิเคชัน BeNeat นะคะ ตอนนี้พี่แม่บ้านก็มาอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากนี้นะคะ พี่เขาก็จะช่วยเราทำความสะอาดห้องให้เลยค่ะ Let's go ไปดูกันเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ห้องสะอาดมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่บ้านมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครอยู่หอแล้วเหนื่อยมากเลยไม่อยากทำความสะอาดบ้าน สามารถใช้แอป BeNeat เรียกคุณแม่บ้านมาทำความสะอาดได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับบ้าน versus หอ แล้วทุกคนชอบการใช้ชีวิตแบบไหนมากกว่ากันคะ ระหว่างทีมอยู่บ้านหรือว่าทีมอยู่หอ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนตัวเราเป็นทีมเด็กหอแล้วทุกคนรู้สึกว่าการอยู่หอมันแบบ happy มันมีความสุขมันได้ใช้ชีวิตเต็มที่มาก แต่ว่าก็อยากได้หอกับบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันอะรู้สึกแบบถ้าเกิดวันไหนอยากเป็นเด็กหอก็อยู่หอ วันไหนอยากเป็นเด็กบ้านก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย